ก็วันนี้เราจะมาทำเมนู ราดหน้า หมูหมักกันนะทำแบบง่ายๆเนาะไปดูกันเลยนะก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันเลยนะ เนี่ยหมูที่เราอ่ะหั่นแล้วเนาะ นี้เราใช้อ่ะเป็นสันนอกนะเพราะว่าเราไม่ชอบกินมันเนาะแต่ว่าสันนอกเขาจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ นี้แล้วแต่ใครชอบเลยนะแล้วก็ จะใส่ไข่นะ ใครถนัดใช้มือก็ ขยำเลยก็ได้นะ เราจะใส่น้ำตาลนะ แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยนะ ใส่แป้งมันนะ นี่เราจะหมักหมูไว้ก่อนเลยนะ ก็ใส่พริกไทยนะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ ก็ใส่อ่ะ ใส่น้ำมันงานะ แล้วแต่ชอบเลย ก็เดี๋ยวอันนี้เราจะไปหมักหมักไว้เลยนะ สิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอันนี้แล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนเดี๋ยวมาทำต่อเลย ตอนนี้เราจะมาผัดเส้นกันก่อนนะตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยนะเราจะใส่น้ำมันไม่เยอะนะใส่น้ำมันนิดเดียวนะแล้วก็เส้นเราจะไม่คลุกซีอิ๊วนะ จะใส่ลงไปเลยนะ เราไม่ชอบเส้น ดำมากนะเราจะใส่นิดเดียวนะ ไม่ต้องกลัวเส้นไหม้เลยนะให้เส้นเขาไหม้ มีกลิ่นกระทะนิดนึง ให้เส้น ไหม้ประมาณนี้เลยได้นะแต่มันไม่ได้ไหม้ขนาดนั้นนะมันจะมีกลิ่นหอมๆหน่อย กลิ่นหอมๆของกระทะติดอยู่ อร่อยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกันนะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอ่า เป็นอ่า เป็นน้ำปรุงรสชาตินะคะ นี่เราจะใส่อ่ะน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะ ก็ ราดหน้าต้องใส่น้ำตาลปี๊บ หวานนิดๆนะ ก็เราจะใส่ไข่นะ ใส่ไข่ เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยนะ นี่เราจะปรุงรสให้เสร็จเลยนะ ใส่แป้งมันลงไปเลยนะ ไอ้นี่คือเราจะใส่ตอน หลังสุดเลยนะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาข้นเนาะ อุ้ยกระจายเลย เราจะเติมน้ำลงไปนะ ปกติเขาจะผสมแป้งมันกับน้ำใช่ไหมเพื่อ เทลงไปแล้วก็ จะประมาณว่าให้น้ำราดหน้าเขาข้นใช่ไหมแต่นี่เราก็เลือกปรุงรสตรงนี้เลยนะ ก็ใส่ ทุกอย่างลงไปในนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะตอนนี้เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะเราจะมาทำน้ำราดหน้ากันเนาะเราจะเอาน้ำเดือดแล้วนะเราจะเอาหมูที่เราหมักไว้นะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ นี่ มาได้สักพักหนึ่งเดือดแล้วนะ หมูก็เริ่มโอเคละ เราจะไม่ต้มนานนะ เราจะใส่ผักลงไปเลยนะ ใครชอบเอาผักไปผัด กับน้ำมันก็ ตามนั้นเลยนะ แต่นี่ เราไม่เอานะ เราจะใส่เป็น ใส่ลงไปตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวรอผัก อันนี้แป๊บหนึ่งนะ ผักของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ผักของเราเริ่มนิ่มแล้ว เราจะใส่น้ำที่เราปรุง รสไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะ เราจะเทลงไปเลยนะ ใครชอบข้นมากข้นน้อย แล้วแต่เลยนะ ใส่แป้งมัน แต่เราชอบแบบข้นๆนะ ก็จะใส่ประมาณนี้ แค่นี้เลยนะ วันนี้ กับเมนู ราดหน้า หมูนุ่มเนาะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย